โดย spoil นะครับของมังงะดราก้อนบอลsuper ในตอนที่ หนึ่งร้อยสอง นะครับบอกเลยว่าตอนนี้โคตรจะเดือดเลยนะครับก็หลังจากที่โกคูนั้นได้กลับมาที่โลกนะครับเพื่อมาดูลูกของตัวเองเนาะพี่แกนั้นนะครับก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรให้ทรังกับโกเทนแล้วก็โกฮังโชว์หน่อยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยเก่งขึ้นไประดับไหนแล้วนะครับเรียกได้ว่าถ้าพ่อปกติเนี่ยก็มาหาลูกใช่ไหมก็คงจะพาลูกไปกินข้าวไปกิน เอ็ม เค หรืออะไรก็แล้วแต่แต่พี่โกคูของเรานั้นนะครับไม่เอานะครับ no สน no care นะครับพี่แกนั้นนะครับอยากเห็นลูกแหละครับว่าเอ้ยที่ผ่านมานี้เนี่ยพัฒนาไปมากแค่ไหนแล้ว จึงทำให้ทรังกับโกเทนทั้งสองคนนะครับก็เลยสวมชุดยูนิฟอร์มของตัวเองนะครับก็คือไซย่าแมน เอ็กซ์ วัน แล้วก็ เอ็กซ์ ทู ส่วนโกฮังนั้นนะครับก็เริ่มการต่อสู้นะครับด้วยการแปลงร่างเป็นร่าง super ไซย่าขั้นที่หนึ่งในการต่อสู้เพื่อโชว์พ่อของตัวเองนะครับว่าในตอนนี้พวกเขานั้นเก่งแค่ไหนแล้วโดยทรังเปิดฉากการต่อสู้นะครับโดยการต่อยเข้าหาโกฮังโกฮังสามารถบล็อกได้สบายๆเลยโกเทนใช้จังหวะนี้นะครับที่โกฮังเผลอนะครับอ้อมไปด้านหลังและกำลังจะเตะเข้าหาโกฮังนะครับแต่แน่นอนว่าสัญชาตญาณการต่อสู้ของโกฮังมันก็ไม่ธรรมดาอยู่แล้วเนาะโกฮังนั้นก็สามารถบล็อกลูกเตะนะครับของโกเทนไปได้อย่างง่ายดายนะครับหลังจากนั้นโกเทนกับทรังนะครับไอ้สองคนนี้เนี่ยก็คือออกแนวเน้นเท่นั่นแหละครับต้องการเหมือนเป็น super ฮีโร่ก็เลยพุ่งไปนะครับด้วยท่า super ฮีโร่คือขึ้นไปเหนือฟ้านะครับแล้วก็พุ่งมาโจมตีนะครับเป็นการควงสว่านใส่นะครับโกฮังแต่แน่นอนว่าโกฮังก็ยังสามารถหลบได้นะครับโดยการกระโดดหลบได้อย่างง่ายดายเล่นเอาเบจิต้านั้นถึงกับกุมขมับเลยนะครับและโกคูก็บ่นลูกของตัวเองด้วยแหละครับว่าทรังกับโกเทนทั้งสองคนนี้เนี่ยชอบทำอะไรนะครับแปลกๆนะครับโดยการเคลื่อนไหวตัวเองมากเกินไปใช้พลังโดยไม่จำเป็นนะครับประสิทธิภาพนั้นเนี่ยได้ไม่เต็มที่นะครับเมื่อเทียบกับพลังที่ปล่อยออกไปตัดไปที่โกฮังนะครับที่สู้กับโกเทนก่อนหน้านี้นะครับก็เลยบ่นใส่น้องของตัวเองนะครับโกเทนกับทรังว่าทั้งสองคนนี้เนี่ยใส่หมวกในการต่อสู้มันทำให้มองเห็นไม่ชัดถอดหมวกซะนะครับถ้าจะต่อสู้แบบจริงๆจังๆหลังจากนั้นทรังกับโกเทนที่เอาจริงแล้วทั้งสองคนนะครับได้กลายร่างเป็นร่าง super ไซย่าในการต่อสู้โดยทรังโจมตีก็ใส่โกฮังอีกครั้งหนึ่งโกฮังสามารถหลบได้และโกเทนนั้นพยายามจะลอบกัดนะครับก็คือโจมตีด้านหลังโกฮังก็ยังสามารถหลบได้อีกครั้งทรังกับโกเทนทั้งสองคนนะครับใช้ความเร็วในการไล่ตามนะครับในตัวของโกฮังแต่ก็ไล่ไม่ทันจึงทำให้พวกเขาทั้งสองคนตัดสินใจนะครับในการจะฟิวชั่นกันเพื่อเป็นโกเทนคูดอ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับผมลืมบอกไปนะครับว่าตอนเนี้ยทุกคนนั้นได้ทำการต่อสู้ที่ดาวของท่านบิลนะก็คือโกคูนั้นพานะครับทุกคนมาที่นี่นะครับใช้วิชาเคลื่อนย้ายในพริบตาลืมบอกไปเลยเนาะอ่ะเดี๋ยวไปต่อกันเลยกว่าเนาะก็คือหลังจากนั้นนะครับโกคูก็เลยชมแหละครับว่าทั้งสองคนนี้เนี่ยโอ้น่าสนใจนะเดี๋ยวจะแปลงร่างเป็นโกเทนคูดนะครับแล้วก็หวังว่าทั้งสองคนนี้ยังจำท่านะครับในการแปลงร่างเป็นโกเทนคูดได้นะครับและแน่นอนว่าเกิดความบรรลัยในทันทีนะครับเพราะว่าทั้งสองคนนี้เนี่ยดันลืมท่านะครับจะเรียกว่าลืมหรือเปล่าไม่เชิงลืมหรอกแต่ก็คือมันไม่พร้อมกันไงและเมื่อนิ้วนะครับไม่ไม่เป็นจบกันนะครับจึงทำให้กลายเป็นโกเทนคูดร่างอ้วนในทันทีนะครับก็เท่ากับว่าสู้ไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าอ้วนแบบนั้นมันจะไปสู้ยังไงก็แน่นอนนะครับพวกพ่อๆนะครับโกคูกับเบจิต้าก็ปวดหัวอีกครั้งหนึ่งเลยครับว่าเฮ้ยสองคนนี้เนี่ยไม่ได้เรื่องเลย ส่วนโกฮังนั้นนะครับก็เซ็งด้วยเช่นกันนะครับเพราะต้องมาสู้กับโกเทนคุร่างอ้วนแบบนี้นะครับมันดูไม่สมเหตุสมผลสักเท่าไหร่นะครับแต่โกเทนคุร่างอ้วนนั้นก็ no สน no care นะครับบอกว่ามาเลยนะครับสู้แล้วกันนะครับไหนๆมันก็ต้องสู้อยู่แล้วโดยโกฮังนั้นนะครับกลับมาร่างปกติก็คือจริงๆก็คือร่าง ultimate นั่นแหละของตัวเองนั้นนะครับแล้วก็เตะโกเทนคุกระเด็นไปไกลนะครับแบบง่ายดายจึงเป็นชัยชนะแบบโคตรละโคตรจะง่ายสุดๆเลยนะครับและแน่นอนว่ามันก็เลยเกิดคู่ต่อไปในทันทีนะครับก็คือโกคูนั้นนะครับปะทะกับโกฮังโดยในการต่อสู้นะครับโกคูของเราเนี่ยก็ใช้ร่าง เอ็ม ยู ไอ ของตัวเองเลยนะครับก็คือร่างสูงสุดของร่าง ยู ไอ และในการต่อสู้เลยเล่นเอาโกเทนคุที่ดูนะครับการต่อสู้อยู่นะครับก็ตกใจเลยแหละว่าโกคูนั้นนะครับเอาจริงขนาดนั้นเลยเหรอใช้ร่าง เอ็ม ยู ไอ ในการต่อสู้นะครับก็คือร่างสูงสุดของร่าง ยู ไอ ในการต่อสู้เลยนะครับโดยโกคูนั้นนะครับก็เลยบอกกับโกฮังเลยแหละว่าให้ต่อสู้นะครับด้วยร่างที่ดีที่สุดเลยนะครับโกฮังไม่ได้ยินแบบนั้นนะครับก็เข้าใจแล้วก็ทันใดนั้นเองนะครับโกฮังนั้นได้ชาร์จพลังและก็ได้แปลงร่างนะครับเป็นโกฮังร่างบีดนะครับหรือร่างสัญชาตญาณดิบของตัวเองในการต่อสู้นะครับบอกเลยว่าโอ้โหมังงะเนี่ยวาดเท่มากๆเลยนะสายฟงสายฟ้านะครับทรงผมอะไรต่างๆโคตรเท่เลยนะครับเล่นเอาป๋าเบจิต้าของเรานั้นถึงกับเหงื่อตกแล้วก็ตกใจเลยนะครับในร่างนี้นะครับของโกฮังนะครับหรือแม้กระทั่งโกคูที่ท้าเขาเนี่ยก็มีเหงื่อตกด้วยเช่นกันนะครับที่เห็นร่างนี้ลูกของตัวเองนั้นพลังอยู่ในระดับที่มันไม่ธรรมดาเลยและแล้วการต่อสู้ก็ถูกเริ่มต้นขึ้นนะครับโกคูร่าง เอ็ม ยู ไอ ที่ถือว่าร่างนี้เร็วเลยนะโจมตีเข้าหาโกฮังนะครับโกฮังนั้นก็มีความเร็วนะครับที่ไล่ตาม speed นะครับในตัวของโกคูได้ทันเรียกได้ว่านะครับถ้าในแง่พลังเลยเนี่ยร่างบีดของโกฮังนั้นไม่ได้ด้อยไปกว่านะครับร่าง เอ็ม ยู ไอ นะครับของโกคูเลยและการต่อสู้ทั้งสองคนนี้เรียกได้ว่านะครับดูเดือดมากๆจนทำให้ดาวของท่านบิวนั้นเละไปประมาณนึงเลยนะครับคือเละมากๆเลยท่านบิวนั้นถึงกับด่าเลยแหละครับว่าเฮ้ยสองคนนี้เนี่ยทำอะไรกับดาวของเขานะครับดาวพังไปเลยนะครับอ่ะแล้วก็ได้เห็นการต่อสู้ ซึ่งอันนี้นะครับเป็นเพียงแค่ spoil ด่วนของมังงะดราก้อนบอลsuperในตอนนี้เท่านั้นนะเดี๋ยวตัวเต็มก็ต้องรอกันอีกทีนะครับอ่ะและผมขอย้ำก่อนละกันนะครับว่าอันนี้เนี่ยยังไม่ได้เป็นผลตัดสินนะว่าใครแพ้หรือชนะนะครับย้ำนะว่ายังไม่มีผลตัดสินว่าใครแพ้หรือชนะยังเป็นการต่อสู้เบื้องต้นเท่านั้นถ้าจะตัดสินกันจริงๆว่าใครเก่งกว่ากันต้องรอในตอนหน้าซึ่งประเด็นนี้ผมเคยพูดเคลียร์ไปแล้วรอบนึงนะครับสามารถย้อนกลับไปได้นะครับแต่รู้สึกอาจจะนานแล้วนะเกี่ยวกับประเด็นเรื่องพลังอะไรพวกเนี้ยแต่เอาง่ายๆเลยละกันนะครับปัจจุบัน dragonball พลังเยอะกว่าไม่ได้หมายความว่าเก่งกว่าเลยนะมันต้องดูการต่อสู้นะครับว่าตลอดการต่อสู้บทสรุปแล้วใครเป็นฝ่ายที่ได้รับชัยชนะเพราะว่ามีหลายครั้งแล้วในตอนนี้ dragonball ที่พลังน้อยกว่ามากๆเลยนะครับแต่ control พลังได้ดีใช้พลังได้เต็มประสิทธิภาพหรือพลิกแพลงในการต่อสู้ได้ดีก็สามารถเป็นฝ่ายที่ชนะได้ด้วยเช่นกันจึงทำให้การต่อสู้ครั้งนี้ระหว่างโกคูกับโกฮังยังไม่มีผลตัดสินอันนี้ผมย้ำรอบที่สิบเลยนะรอบที่ล้านเลยก็ว่าได้เพราะเดี๋ยวทุกคนไปตัดสินว่าตอนนี้โกฮังเหนือกว่าโกคูแล้วโกฮังเทียบเท่าโกคูหรือโกคูในตอนนี้เนี่ย เหนือกว่าโกฮังอันนี้ยังไม่สามารถตัดสินได้ด้วยการต่อสู้ครั้งนี้เพียงแค่ว่าพลังในตอนนี้เรียกได้ว่าอยู่ในระดับที่มันลุ้นเลยล่ะนะครับสำหรับทั้งสองคนนี้นะครับและทุกคนเชียร์คนไหนมากกว่ากันก็ลองคอมเมนต์แสดงความเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ย้ำเตือนนะครับว่าอยากรับชมอะไรเกี่ยวกับมังงะดราก้อนบอลก็คอมเมนต์มาได้นะครับเดี๋ยวทำให้ตามคำขอแน่นอนนะครับและอยากจะรับชมประเด็นไหนนะครับก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะครับจัดให้ตามคำขอแน่นอนสำหรับวันนี้นะครับคงต้องขอตัวไปแล้วแล้วก็ขอประชาสัมพันธ์นิดนึงละกันนะครับพอดีเนี่ยเดี๋ยวอาจจะเป็นช่วงอาทิตย์หน้านะครับผมจะไปญี่ปุ่นและเดี๋ยวผมจะน่าจะหาของมาแจกนะครับเกี่ยวกับ dragonball นะครับถ้าใครอยากได้ของแจกเกี่ยวกับ dragonball เนี่ยก็ติดตามนะครับแฟนเพจผมเอาไว้นะครับ OverReview นะครับหรือในส่วนของ YouTube หรือแอปอะไรก็ได้นะครับกดติดตามไว้ละกันนะเดี๋ยวผมจะหาของมาแจกให้ทุกคนนะครับอันนี้ฝากไว้ละกันเนาะเพราะผมเคยทำของแจกไว้ก่อนหน้าเนี่ยเออประมาณสักเดือนสองเดือนที่แล้วมีคนไม่มาเอาเยอะเลยนะครับคือผมประกาศเป็นผู้โชคดีแล้วแต่อาจจะไม่รู้ตัวอะไรเงี้ยใครมีวิธีดีๆละกันว่าจะแจกของยังไงเนี่ยคอมเมนต์มานะครับอาจจะแจกในช่องทาง Facebook เลยก็ได้เพราะถ้า Facebook เนี่ยน่าจะตามตัวง่ายกว่านะครับอาจจะเป็นช่องทางนั้นนะก็ลองคอมเมนต์แสดงความเห็นมานะครับอยากจะให้แจกในรูปแบบไหนเนาะส่วนมังงะตัวเต็มมานั้นนะครับเดี๋ยวจะอัปเดตทุกคนได้รับชมแน่นอนซึ่งไอเนี่ยผมไม่มั่นใจนะจะเป็นวันที่ยี่สิบเอ็ดหรือวันที่สิบเก้านะเดี๋ยวผมขอไปดูอีกทีนึงละกันเพราะว่าพอดีตอนนี้อยู่ข้างนอกนะครับก็เลยไม่ได้ไปติดตามนะครับแต่ถ้าใครอยากรู้ว่ามังงะตอนใหม่มาเนี่ยสามารถไปตามในมังงะพลัสได้เลยนะครับและมันจะเขียนบอกเลยแหละครับว่าตอนใหม่มาตอนไหนและถ้าใครรู้เนี่ยก็คอมเมนต์มาข้างล่างนี้ละกันนะครับพอดีอยู่ข้างนอกครับก็เลยอาจจะไม่สะดวกในการเช็คนักหน่อยก็ฝากทุกคนไว้ละกันนะครับในการแบบเออติดตามข่าวสารเกี่ยวกับ dragonball นะอย่างที่ผมบอกว่าปีนี้ผมทำเต็มๆแน่นอนอย่างน้อยๆเนี่ยเดือนนึงมันต้องมีและเกี่ยวกับมังงะตอนใหม่นะครับส่วนปลายปีเดี๋ยวจะมีอนิเมะ dragonball เนี่ยก็เดี๋ยวทำให้ทุกคนรับชมแบบยาวๆก็ถ้าใครเป็นแฟนคลับ dragonball นั้นก็กดติดตามช่องผมไว้ละกันนะครับก็ถือว่าเป็นคอนเทนต์อย่างหนึ่งละกันที่ผมไม่ทิ้งนะครับเพราะว่ารักแล้วก็ชอบนะครับไม่ได้แตกต่างจากวันพีซเลยฝากไว้ด้วยละกันนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปจริงๆแล้วขอขอบพระคุณครับ